เรียกว่าบิงโกบิงโกในสระภาษาไทยเนาะโดยวิธีการบิงหรือการจบเกมของเรามีด้วยกันอยู่ประมาณเก้าอย่างก็คือมีแนวตรงหนึ่งละแนวนอนสองไหมเหมือนกันแนวนอนข้างบนแต่ว่าอยู่ตรงกลางนี้ก็ได้สี่เนี่ยแนวตรงอยู่ตรงกลางแต่ว่านี่อยู่ด้านข้างก็ได้ห้าแนวเฉียงแล้วก็แนวตรงด้านข้างแล้วก็แนวเฉียงแบบนี้นะครับถือว่าได้หมดเลยใครมีครบอ่ะพูดตามครูได้สระอิ
สระอี
สระอุอ่ะพูดตามครูได้สระอุ
สระอุ
สระอู
สระอู
โอเคสระเอ
สระเอ
ต่อไปสระเอีย
บิโก
อ่าบิงโก
สระอือสระอิสระอะสระอุบิโก
แนวไหน แนวตั้ง
แนวนอน
แนวนอน
แนวเฉียง
แล้วก็เฉียงอะไรอีก มุม
มุม
มุมสี่มุมแล้วก็
แม่กลมกับแม่เกลียว
ได้แล้วใช่ไหมผิว ผิว แม่อะไร
แม่เกลียว
แม่
ผิวตัวจะเรียนนะแม่
ผิว อ่ะสอง
ตัง
อ่ะแม่โกงลิง
ยิงโดเด
ลิงแม่โกงเหมือนกันตูมตูมแม่โกง
ตัวนะอะไรวะ
กงอุ้ย
จะสามตัวตู้
อ่ะอีกแล้ว
ถนน
ถนนแม่โก
ที่จำคิดกันที่เป็นโอ้
อู
โต
อู
ดีไหมดีถูก ช่วย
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 ช่วยช่วย ช่วย อ่าอ่านคำอะไรบ้าง บิงคำอะไรบ้าง
หน้า เบรก วิหก เชือก
เรามาดูคำควบกล้ำกันก่อนนะคะว่ามีควบอะไรบ้างมีควบแท้และก็ควบไม่แท้นะคะคำควบกล้ำไม่แท้มีอะไรบ้าง
คอรอ สอรอ จอรอ สอ รอ สอ รอ ตอ รอ คอ รอ ปอ รอ ก รอ คอ ว กรอ พ ว พรอ หอ รอ ปรอ พ
จากการสุ่มไปคนละสี่นะคะสี่วงด้วยกันทีนี้ถ้าคุณครู สุ่มได้ตัวไหนนะคะแล้วไปอยู่ที่คำควบกล้ำอันไหนนะคะคำควบกล้ำคำควบกล้ำนั้นอยู่ที่ใครให้หนูยืนขึ้นแล้วก็ อ่านวงล้อให้เพื่อนๆฟังเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่ะโอเคนะคะเราจะมาเริ่มที่สรจรอยู่ที่ใครคะยืนขึ้นค่ะ อ่าสรจรค่ะ อ่านเลยค่ะลูก
ราสัยชิงเจ้าศรัทธาเศรษฐีสี อาสมศีรษะศักดิ์ศรี ราสัย
หมดหรือยัง
ฮะ กลัวกริ่งกราบกรอบโรงแรง โกรธ ปลอมปลวด เปลี่ยนแปลง แปลแปลก ปลุก ปลื้ม
ซึ่ง คุณแดงจะมีนะคะเป็นรูปกระทะแบบนี้นะคะให้เด็กๆนะคะแล้วเราจะต้องเอาอาหารที่เราชอบหรือว่าอาหารที่เราอยากจะกินนะคะให้ตรงกับมาตรานะคะโดยจะมีชื่อมาตราอยู่ตรงนี้นะคะแล้วหนูก็หยิบ มาติดชึบให้ตรงตามมาตราเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าโอเคทีนี้เราจะเลือกกระทะกันก่อนนะคะ อ่าเราจะสุ่ม
สลับกัน
นะคะสลับก่อนสลับก่อนสลับก่อน ชึบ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  อ่าอย่าให้ซ้อนกันจะได้หาง่ายๆจะได้หาง่ายๆ
แม่แม่ขอค่ะนี่เลย
โอเคพร้อมหรือยังสอเสือ ใช่แม่กดหมดเลยค่ะ แม่กลนอหนูรอเรือใช่ไหมคะรอ
รีบ ตบ อาชีพ บาป อพยพ ภาพ โลก ดับ รูป สุภาพ
โอเคปรบมือให้เพื่อน